สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ KruMing Clips วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเกมนะครับในเว็บไซต์ Games to Learn English นะครับวันนี้จะเป็น อี พี สาม นะครับอ่าเกมที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับเกมที่สองในเว็บไซต์นะครับเกมที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ ประโยคนะครับ sentence นะครับการสร้างประโยคนะครับชื่อเกมของมันก็คือ simple present นะครับหรือว่า present simple นะครับเป็น tense ของปัจจุบันนะครับเขาอธิบายว่า practice present simple tense verbs นะครับก็คือเป็นการฝึก การใช้กริยาใน present simple นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเราเราไปดูข้างในเกมกันเลยนะครับ นี่เมื่อเราไปดูข้างในนะครับก็ จะมีอยู่เมนูสามเมนูนะครับสามเมนูย่อยนะครับอันแรกลองนะครับลองก็เป็นการเริ่มเล่นเกมนะครับเล่นเกมแบบแบบ ผมเข้าไปดูแล้วนี่คือคือประมาณว่าเล่นแบบยาวนะครับแบบ แบบใช้เวลานานนะครับอ่า แบบใช้เวลานานนะครับอ่าการเล่นนะครับก็คือ ก็จะเริ่มตั้งแต่ จุดเล็กๆนะครับก็คือคำนะครับแล้วก็มาค่อยๆเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ไปจนถึงประโยคนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นดูตรงนี้นะครับลองเล่นดูนะครับ นี่ อันนี้ให้เอาลากภาพนะครับมาใส่ให้ตรงกับคำนะครับคำแรก เนี่ยก็เป็น drive ตรงนี้นะครับก็จะมีเสียงออกมานะครับแล้วก็คะแนนก็จะปรากฏเป็นสิบคะแนนนะครับต่อไปนี่
Drive. Listen.
อ่า listen นะครับคะแนนเป็นยี่สิบแล้วนะครับอันนี้
Write.
อ่า write นะครับ turn on
Turn on.
get get
Get. Wash. Drive a car.
อ่า drive a car อันนี้เป็นการเลือกนะครับว่าไหนก็ อาจจะมีการจับเวลาด้านข้างนะครับ
Get juice from the fridge.
เราจะสังเกต ข้างล่างนะครับมันมันจะออกมาเป็น phrase เป็นวลีแล้วนะครับมันไม่ใช่แค่คำคำเดียวนะครับ
Turn on the A C. Listen to music. Write on the board. Wash your hair.
Wash your hair นี่ครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือให้เลือกคำ นะครับเลือกคำก่อนนะครับอันนี้เขาทำ listen นะครับ อ่าก็จะเพิ่มเป็นประโยคขึ้นมานะครับ อ่า yes ก็คือ อ่า she นะครับ she เนี่ย ประธานเป็นเอกพจน์นะครับกริยาเติม s นะครับเราต้องเลือกฝั่งนี้นะครับ
She listens to music.
แล้วก็อันนี้ทำอะไร get she gets นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ประธานเอกพจน์นะครับกริยาเติม s
She gets juice from the fridge.
อะไรนะครับ drive อ่า no บ้างนะครับเป็นประโยคปฏิเสธบ้างนะครับประโยคปฏิเสธเนี่ยประธานเอกพจน์นะครับต้องใช้ doesn't drive นะครับ
She doesn't drive a car.
อืมก็ no นะครับก็ประโยคปฏิเสธอ่าอันนี้ผิดนะครับต้องเป็นฝั่งนี้นะครับต้องเป็นอ่า doesn't write write เนี่ยไม่ต้องเติม s แล้วนะครับเพราะว่ามี verb to do มาช่วยอยู่แล้วนะครับ
She doesn't write on the board.
Don't เนี่ย don't ใช้กับประธานพหูพจน์นะครับอันนี้ประธาน she ต้องเป็น doesn't นะครับ
She doesn't wash her hair.
นี่ yes นะครับ yes ก็ต้องตอบเป็นประโยคบอกเล่านะครับ
She turns on the A C. Does she write on the board?
อ่าต่อไปก็จะเป็นประโยคคำถามต่อนะครับประโยคคำถาม does does she write on the board ก็คือถามแบบ yes no question นะครับหล่อนเขียนบนบอร์ดใช่ไหมคำตอบก็คือ no นะครับ
What does she listen to?
นี่ what does she listen to อ่านี่เป็นเป็นคำถามแบบ ดับเบิลยู เอช นะครับถามว่าหล่อนฟังฟังอะไรนะครับก็ต้องเป็น music นะครับ
Does she get juice?
อันนี้ถาม yes no ก็ต้อง yes นะครับ
What does she turn on?
อ่าอันนี้อ่าก็เป็นอันเสร็จนะครับก็จะมีอ่าเสร็จรอบที่หนึ่งก็จะขึ้นรอบที่สองต่อนะครับก็เริ่มต้นคล้ายๆกันนะครับเริ่มตั้งแต่คำอ่าแล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยจนกระทั่งถึงอ่าการตอบคำถามนะครับอ่าทีนี้มาดูตรงกลางเป็นรีวิวนะครับรีวิวก็คือทบทวนคำนะครับเรามาดูนะครับ ทบทวนคำเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสองชุดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ชุดที่สิบสามนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนไปยังชุดที่สิบสี่หรือเลื่อนกลับกลับมาก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นการเรียนรู้คำนะครับในในหลายๆคำทีเดียวนะครับในหนึ่งหน้านะครับตรงนี้เรากดเข้าไปมันจะมีเสียงออกมานะครับ
Go. Translate. Sell.
หรือว่าเราจะกดตรงกลางนี้นะครับเพื่อเรียนรู้นะครับชุดเดียวนะครับภาพเดียวนะครับนี่ก็จะมันก็จะมีให้กดเสียงตรงนี้นะครับ
Go. Go.
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น phrase นะครับเป็นวลีนะครับก็คือไปไปไหนนะครับ go to the cafe นะครับ
Translate.
อ่าพอกดถัดไปมันก็จะขึ้นแบบเดิมนะครับ อ่าแบบแบบหนึ่งคำนะครับ
Sell. Take a photo. Water.
พอเรากดตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นแบบชุดนะครับ ชุดหกคำนะครับ นี่คือรีวิวนะครับ ทบทวน ก่อนที่เราจะเล่นเกมเราเราเพื่อความมั่นใจเราก็อาจจะทบทวนตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนข้างบน start นะครับ start ตรงนี้ก็คล้ายๆ long เมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นการเล่นเล่นเกมนั่นแหละนะครับ แต่ผมเข้าใจว่า long เมื่อกี้ก็คือเล่นเกมแบบแบบ ใช้เวลานานนะครับ อันนี้แบบสั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นตรงนี้ดูนะครับ Guitar นะครับ ก็คือ play นะครับ จะมาใส่นะครับ run
Run. Read. Speak. Take a bath. Order. Run.
Run นะครับ
Read a book.
Read a book นะครับ
Speak Spanish. Play the guitar. Order a pizza. Take a bath. He speaks Spanish. He takes baths.
No, he doesn't นะครับ
He doesn't play the guitar.
Read you read นะครับ เติม s
He reads books.
อันนี้ run นะครับ วิ่ง ต่อไป no no ก็ต้อง he doesn't นะครับ
He doesn't run.
Order นะครับ He don't he doesn't นะครับ
Doesn't order pizza. What does he speak?
ถาม what นะครับ what ก็ต้องตอบเป็นข้อมูลนะครับ
Does he take a bath?
อันนี้ถามแบบ yes no question นะครับ ตอบ yes นะครับ
What does he read?
ถามเป็นข้อมูลนะครับ
Does he order pizza?
อ่าถาม yes no นะครับ อ่าเสร็จนะครับ อ๋อ นี่ได้คะแนนเยอะนะครับ ห้าร้อย แล้วก็จะขึ้นเป็นเรา เมื่อกี้เราสังเกตนะครับสองทับหกนะครับ ส่วนแบบแรกเมื่อกี้ก็คือ ทับสิบแปดนะ แสดงว่าลองก็คือแบบใช้เวลานานในการเล่นนะครับ เป็นชุดข้อมูลเยอะ แต่ว่า start เมื่อกี้เป็นชุดข้อมูลแบบสั้นๆให้เล่นนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เกม อ่า simple present simple present นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ครูก็ คุณมินนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ